สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทุกวันพุธ5โมงเย็นทางททบ.5 นะครับท่านจะได้พบกับรายการชาวนายุคใหม่
ชาวนายุคใหม่ รายการที่เกิดจากแรงบันดาลใจที่อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้สามารถทำกินและพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนครับ
และพูดถึงแรงบันดาลใจวันนี้เรามีกำลังใจที่ดีครับส่งมาที่แฟนเพจรายการชาวนายุคใหม่ของเรานะครับ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวฮะ
และทำไมฮะ
ด้านนี้ครับ
ขอโทษครับ คุณครูสุกรรณ์คะ คุณครูสุกรรณ์เวลาให้ข้อมูลหรือตอบคำถามเป็นคนที่ตอบคำถามชัดเจนฉะฉานและไม่หมกเม็ดในเรื่องของความรู้อันนี้เรื่องจริงค่ะ
เย้
น้องแป้งคะ น้องแป้งเป็นชาวนายุคใหม่เป็นชาวนารุ่นใหม่ที่เวลายิ้มไปด้วยแล้วก็ถามไปด้วยเสียงหัวเราะของน้องแป้งนั้นสดใสและน่ารักมากค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยคุณตี้คะ คุณตี้คะเวลาที่คุณตี้ยิ้มเวลาที่คุณตี้ใส่แว่นแล้วเวลาที่คุณตี้นั่งไขว่ห้างหล่อมากค่ะ
อ่า
อันนี้ เรื่องไม่จริงค่ะ
เฮ้ย
ทำไม
ทำไมคุณอะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ย
คุณนิตยาเขาส่งมาให้กำลังใจ
อะไรกำลังใจแล้วเขาดังนี้มาดีเลยพออะไรไม่จริงเนี่ย
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นอันนี้เรื่องจริงหมดเขาเป็นกำลังใจให้เราทั้ง4คน
อ๋อ อ๋อขอบคุณ
อืม
นะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
มาก
ครับ
แฟนเพจของเรามานี่เป็นไงคนติดต่อเยอะไหม
อืม เยอะเหมือนกันค่ะเข้ามาทั้งแฟนเพจทักทายพูดคุยกับเราบางคนก็มีคำถามมาถามเราก็ได้ทำมาถามครูสุกรรณ์แล้วก็ตอบไปเรียบร้อย
นี่
เวลาอ่าน ทุกอย่างเนี่ยมีความสุขไหม
ค่ะ มีความสุขค่ะก็ขอบคุณแฟนรายการมากที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะคะ
นี่ ครับผมนะ
แล้วคุณครูสุกรรณ์ครับมีความสุขไหมครับเวลาที่
ก็ พอเขาถามเข้ามามีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันสำลิดผลนะ
ครับ
เพราะว่าเป้าประสงค์ของเราคือเราต้องการให้เกิดการเชื่อมโยงกันอย่างนี้ เพราะนั้นการเรียนนะวันนี้ในสำหรับชาวนายุคใหม่ของเราเนี่ยมันทุกเพศทุกวัยทุกฐานะการศึกษา
ค่ะ
ได้หมด
เขาสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้หมดเราเปิดกว้าง
ครับผม
อ๋อ
ครับผม
เพราะนั้นพอคำถามเข้ามามันจะมีความรู้สึกปิติบางครั้งเนี่ยอาจจะเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่บางทีครูตอบไปแล้วปั๊บตอบไม่หมดครู โทรศัพท์ย้อนตอบไปอีก
นี่
เพราะเราไม่ต้องการให้ชาวนายุคใหม่เราเข้าใจผิด
ครับผม
ค่ะ
ห่วงมากห่วงมาก
อ๋อไม่มีข้อคับข้องใจ
ถูกต้อง
นะฮะ
แต่อันนี้คือความสุข
อันนี้คือความสุข
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทุกคนมีความทุกข์แล้วเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเป็นห่วงมากเป็นห่วงเรื่องน้ำไงปัญหามากนะครับ
ทำไมฮะ เรื่อง
เยอะมากนะครูเข้าไปประชุมกับทางหน่วยงานราชการเนี่ยทุกข์กันมากกว่าเราเยอะ
อื
ฮะ
เพราะหน่วยงานโดยเฉพาะกระทรวงเกษตร
ม
ครับ
นะกระทรวงเกษตรมีทั้งการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ประมง
ค่ะ
นะครับภาค มหาดไทยก็กลัวเรื่องน้ำประปา
ครับ
ครับ
ซึ่งปีนี้เกือบละ
ครับ
กรุงเทพเกือบน้ำกร่อยละ
ครับ
โอ้ย
แต่ปีหน้าเนี่ยเขาพยากรณ์ว่าถ้า4เขื่อนหลัก ไม่ได้ 3,500 ล้านลำบาก
คุณเป็นห่วงเรื่องน้ำไหมถ้าวันหนึ่งไม่มีน้ำบนโลกใบนี้คุณจะทำยังไง
ตกใจไม่มีน้ำตกใจ ไม่มีน้ำทำไงดีแล้วชาวนาชาวเกษตรขาดน้ำโอ้โหภัยแล้ว
พอแล้ว พอก่อน คุณอยากรู้ใช่ไหมทำยังไงนี่คุณครูสุกรรณ์ต้องมีคำตอบเราจะทำไงดีครับเริ่มต้นจากอะไรดี
อยากรู้ครับ ครับ
ก็ต้องช่วยกันหนึ่งก็คือว่าต้องรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรอย่างชาวนาเนี่ยอย่างวันนี้เราก็ต้องมาดูว่าในเรื่องนาเนี่ยมันใช้น้ำมากที่สุด
ค่ะ
ครับ
เราจะประหยัดกันยังไงให้มันเหมาะสม
ครับ ครับ
นะเป็นการลดต้นทุนการใช้น้ำลดปริมาณการใช้น้ำเพราะน้ำที่วิทย์ขึ้นนาเนี่ยมันคือราคาของเม็ดเงินที่ต้องเสียใช้จ่ายในการเอาน้ำขึ้นนา
ครับ
ถ้าเราสามารถใช้ได้ในระดับที่พอดีเนี่ยมันก็จะประหยัดเรื่องเงินเหล่านั้นไปด้วย
ครับผม
พี่ป่าพี่ตี้คะแล้วทีนี้หนูสงสัยว่าแล้วอย่างเงี้ยชาวนาอย่างเราอะค่ะมีวิธีการรับมือกับปัญหาภัยน้ำแล้งอย่างนี้ไหมคะ
ทำไมครับ
ก็ต้องมีแต่ทีนี้ว่าในส่วนของเราที่ว่าทุกพยายามจะให้ข้อมูลกันนะว่าในเรื่องของน้ำในนาต้องใช้เท่าไหร่
ครับ
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรื่องท่อแกล้งข้าวเนี่ยเรียกว่าจะต้องเป็นการตรวจในแปลงว่าน้ำควรจะมีเท่าไหร่
ที่อยู่ด้านหน้า
ใช่
นี่นะครับท่อแกล้งข้าว
เนี่ยวันนี้ เพื่อที่จะให้พวกเราได้สื่อสารต่อว่าขบวนการหรือว่านวัตกรรมใดๆที่จะมาช่วยให้พี่น้องชาวนายุคใหม่หรือชาวนารุ่นเก่าก็แล้วแต่ ได้ช่วยกันประหยัดน้ำมันเป็นเหมือนมาตราวัด
ครับ
เป็นเครื่องมือสำหรับวัดน้ำในแปลงนา
คือวันนี้เราจะแกล้งข้าว
ใช่ท่อแกล้งข้าว คือมันชื่อเต็มๆมันชื่อเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวแต่มันมีท่อแกล้งข้าวเป็นตัวตรวจสอบ
อ๋อคือวันนี้ประเด็นของเราจะแกล้งข้าว แกล้งข้าวไปแกล้งทำไม
อยากบอกได้เลยว่าผมบอกได้เลยว่าที่อยู่ตรงเนี้ย
เนี่ย
บางคนอาจจะสงสัยมันคืออะไร
จะแกล้งยังไงฮะกับ
ไอ้ผมก็ไม่รู้หรอก
กระบอกเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ไปไหนเลย
ครับ
เราจะไม่ไปไหนแล้ว
เราจะนั่งตรงกองฟางเนี่ยฮะ
บ้าอีกแล้ว เราก็ไปหาความรู้
ครับ
ว่าจะใช้น้ำยังไงในแปลงนาข้าวของเราเนี่ยให้มันถูกต้องถูกไหม
ครับ แล้วก็จะแกล้งข้าวด้วย
เราต้องแกล้งข้าวด้วยจะแกล้งกันยังไง
ครับ
และแกล้งทำไมประโยชน์ในการแกล้งข้าวไปแกล้งเขาทำไมเนี่ยสงสารเขาไหมอันนี้คุณอยากรู้ไหม
ครับ อยากรู้ครับ
อยากรู้น้องแป้งอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องพักเบรกนี้ก่อนแล้วพบกันเบรกหน้าในช่วงตะลุย
ค่ะ
ตะลุย
ตะลุย
แนวคิด
แนวคิด
แนวคิด โอเคเอาพี่ไก่ทำเลย
พอน้ำมันร้อนปุ๊บเราก็เอาใส่ลงมาเจียวแป้งหยิบหมูให้พี่หน่อย
หอมมากเลย กบเกลื่อน
เหลือง พอเหลืองเสร็จเราก็ใส่หมูลงไป
ใส่หมู
กุ้งแห้งค่ะไปเราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะเห็ดแล้วเราก็เอาข้าวลงไปเลย ใส่ผักเข้าไป
ใส่ผัก นี่อะไรอ่ะ
ซีอิ๊วอันนี้ซอส
ซอส
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
จุ้งจุ้ง อันนี้พริกไทยป่น
พริกไทยป่นใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปจะได้หอมๆอย่างนี้แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจนผักสุก ไปตีไป เอาจานมา ด้วยความเบามือนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะขาดเราก็ไม่ต้องตักมาเยอะมากเดี๋ยวมันจะห่อไม่ได้
อืม
มือล้างมายัง
ล้างมาแล้ว
ล้างมาแล้วจิ้มเลย
จริงเหรอ ใช่ไหม
แปะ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 
เอือ น่ากลัวเนาะน้ำมันเนี่ย พี่แกเหลืองแล้ว
ตอนนี้ และนี่ก็คือปอเปี๊ยะทอดไส้ไรเบอรี่ที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ 0957680666
โอ้
กลับเข้าสู่รายการชาวนายุคใหม่ในช่วงตะลุยแนวคิ
แนวคิด
ด เฮ้ย ไอ้เขาปิดสวิตช์แล้วสั่นอะไร
ชักปาก
ชักปาก
โอ้ย
โอ้ยเนี่ย
ไม่รู้เนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ตกลง อาจารย์ครับ มันตกลงนี่คืออะไรครับ
พังหน่อยก็ได้ <laughs> เขาเรียกว่าท่อแกล้งข้าว
ท่อแกล้งข้าวที่บอกไว้ว่าจะแกล้งข้าววันนี้
อืม
ที่ว่าจะแค่ข้าวแต่ตัวเนี้ยมันเป็นท่อที่สำหรับเอาไว้พิจารณาน้ำเอาไว้ตรวจสอบน้ำในแปลงนา
ค่ะ
ท่อแกล้งข้าวเนี่ยท่อมันไม่แกล้งหรือเราไปแกล้งมัน
เรานะไปแกล้ง
อ๋อ
แต่ว่าตัวเนี้ย <laughs> เราจะได้เอาไว้ดูตอนแกล้งว่าจะแกล้งได้แค่ไหนอย่าเกินไปไหม
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีท่อเคยตรวจปุ๊บบางทีแกล้งจะข้าวตายเลยก็ไม่ได้
อ๋อคืออุปกรณ์ในการแกล้ง
เอาไว้ตรวจสอบ ในขบวนการแกล้งข้าวก็คือ
ให้นะ อ๋อ
ครูคะ
จะ
แล้วทีเนี้ยอุปกรณ์ในการแกล้งข้าวของเราเนี่ยมันต้องเจาะรูยังไงคะเนี่ย
อย่างนี้คือในส่วนของข้าวเนี่ยโดยหลักวิชาการ
ค่ะ
ครับ
นะ เราจะ มีระบบรากประมาณสัก 15-20 เซน
ครับ
นะทีนี้เราก็เลยตัดไว้ประมาณ
อืม
25 เซน
ค่ะ
ครับ
25 เซนก็เจาะรูเพื่อให้น้ำมันระบายเข้าไปอยู่ในท่อได้
อ๋อ
นะแล้วเมื่อเราฝังลงไปในดินปุ๊บเราจะโผล่ขึ้นมาประมาณ 5 เซน
ครับ
ซึ่ง 5 เซนนี้เป็นตัววัดว่าเราจะเก็บน้ำไว้ในนา 5-10 เซน
อืม
ถ้าเราให้ท่วมตรงนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว
ค่ะ
อืม
นะทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะพิจารณาว่าเมื่อเราปล่อยให้น้ำแห้งไปเนี่ยเอ๊ะสมควรจะใส่น้ำอีกเมื่อไหร่
ครับ
เราก็จะดูจากหลักวิชาการที่ว่ารากมันอยู่ที่ประมาณ 15 เซนก็นับ 5 10 15 ถ้าน้ำมันอยู่ระดับนี้ต้องให้น้ำแล้ว
อ๋อรูนี่เว้น5 เซน
ครับผม
ถ้าเราดูข้างในนะชะโงกดูแล้วน้ำมันอยู่ระดับ
ครับ
ข้างบนนี่แห้งอยู่แค่รูเนี้ยเราต้องให้น้ำละ
ต่ำสุด ครับ
ครับผมเราดูยังไงครับอย่างนี้ฮะ
ดูจากข้างใน
ไม่มีน้ำนะครับ
เดี๋ยว
ยังไม่ทำ
ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ทำอ๋อ อันนี้ใช้ต่อ1อันต่อ1แปลงหรือว่าไงฮะ
แปลงนึงน่าจะสัก2จุด
2 จุดอ๋อ
นะสัก 2จุดว่าอย่างน้อยดูที่มันสูงที่สุดในแปลงนา
ครับ
เพราะว่าอะไรถ้าเราไปฝังที่ไม่ได้ไปต่ำสุดปั๊บเนี่ย
ต่ำสุด
ค่ะ
น้ำไอ้แปลงที่ต่ำสุดนะแค่นี้จริงแต่ในแปลงที่ดอนที่สูงสุดมันอาจจะแห้งเหี่ยวแล้วก็ได้
อ๋อ
ถ้าเราพูดตรงนี้ไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องไป
ลงพื้นที่จริงเลยไหม
ไปที่แปลงนาเลย
ไปเลยค่ะ
ไป
อ่ะไปเลยฮะ
ไ
ครับ
ไป
ปเนี่ยเอาไปให้หมดเลย
เอาอุปกรณ์มาด้วยคุณตี้ด้วย
ตรงนี้แหละเนี่ยเหมาะ
จุด
ค่ะ
ใกล้ทาง
นี้แหละครับอาจารย์ครับ
เนี่ยใกล้
นี
ตรงนั้นใช่
่
ถนนมาตรวจสอบง่ายแต่ตรงนี้ที่ดอนภูเขาด้วย
ไหมครับ
ค่ะ
เอามาโอ
อ่า โอ
เค
้
อุปกรณ์ในการแกล้งข้าวพร้อม
พร้อมครับ
หนูก็พร้อมค่ะพี่นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อย
เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราจะเริ่มต้นทำยังไงครับคุณครูครับ
ค่ะ
เราใช้ท่อตัวนี้นะ
ครับผม
เราจะฝังไปตรงที่มันใกล้ๆทางตรวจสอบง่าย
ค่ะ
ครับ
รถขับมอเตอร์ไซค์มาชะโงกดูอ้อยังน้ำพอก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเราจะดูตรงไหนที่มันลุ่มเอามาตรงนั้นลุ่มนะเราไม่ทำเราทำตรงที่ดอนเห็นระดับน้ำ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะเอาท่อแกล้งข้าวเนี่ยมาฝังมาใส่ตรงเนี้ยเมื่อตอนไหนคะครู
อย่างนี้คือจริงๆแล้วท่อเนี่ยนะไม่ใช่ฝังแล้วฝังเลยนะ
ค่ะ
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยมี3เปียก3แห้งจำง่ายๆ
ครับ
เปียกที่1คือเอาน้ำเข้านา
ค่ะ
ครับ
นะเตรียมแปลง
ครับผม
ตอนนั้นที่เราไถทำเทือก แล้วก็หว่านข้าวเนี่ยเปียกที่
นั่นคือเปียกที่หนึ่ง
ครับ
1พอหว่านข้าวปุ๊บจะเป็นแห้งหนึ่งเพราะเราต้องระบายน้ำทิ้งไม่งั้นข้าวไม่ขึ้น
ครับ
เป็นแห้งหนึ่งแห้งหนึ่งนี่จะประมาณก็คือจะมีเวลาประมาณสัก 7-10 วัน
ครับ
ค่ะ
พอข้าวต้นสูงปั๊บก็จะมีการฉีดยาคุมข้าววัชพืชได้แต่สัก2วัน
ครับ
นะพอสัก2วันไปแล้วเนี่ยเราก็จะเอาน้ำเข้า
ครับ
พอเอาน้ำเข้าเนี่ยเป็นเปียก
เปียกที่สอง
ค่ะ
2เป็นเปียก 2ฝังได้แล้ว
ครับ ฟังได้แล้ว
เพราะอะไรเนี่ยนี่ข้าวคุณเนี่ยอายุ20 วัน
20 วัน
ค่ะ
20 วันนี่ใส่ปุ๋ยหนแรกไปแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็จะมาเอาไว้
ครับ
เราจะฝังตอนที่เปียกที่สอง
เ
นะครับเมื่อ
เปียกที่สอง
ปียกที่ 2 ถูกต้อง
กี้เปียกที่สองนะฮะครับผม
เปียกที่ 2นะทีนี้พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ใช้ดูแลไป
ค่ะ
ข้าวก็จะมีพอเปียกที่2ปุ๊บใส่ปุ๋ยใส่อะไรเสร็จ ก็จะเป็นแห้งที่ 2
แห้งที่สอง
แห้งที่สอง
เข้าใจง่ายเข้าใจง่ายครับ
แห้งที่ 2 นะ
แห้งที่สอง
เสร็จแล้วก็อีกทีพอไปเปียกที่3ก็คือช่วงที่ใส่ช่วงข้าวตั้งท้องประมาณสักอายุสัก75 วัน
ครับ
เราต้องดูแลน้ำจนถึงเขาก่อนเก็บเกี่ยว
ครับ
โอ้
ปุ๊บเราจะเอาน้ำออกเป็นแห้งที่
ที่สาม
แห้งที่สามเขาเรียก
3 ถูกต้อง 3เปียก3แห้ง
สามเปียกสามแห้ง
สามเปียกสามแห้ง
ครบ พอแห้งที่3ปั๊บขุดออก
เอาออกละ
เอาท่อมาไว้
เอาเก็บไว้
ท่อไว้
ก่อนเก็บเกี่ยวประมาณ 10-15 วันเราขุดท่อมาเพราะเดี๋ยวรถเก็บเกี่ยวเข้าไปมันจะเหยียบแตก
โอ
รถปั่นนา
อ๋อ
้
จะเหยียบแตก
ไอ้ช่วง
โอ้
10-15 วันนั้นน่ะสำคัญไหมครับ
สำคัญดิเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาน้ำออก นะดินจะเปียกดินจะเหลวพอรถหนักๆประมาณ7 ตัน8 ตันปุ๊บมันจะเกิดเป็นร่องลึก
โอ้
อืม
นะพอร่องลึกข้าวที่ล้มก็จะเสียหาย
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าทำไมมันต้องเป็นเหตุเป็นผลอย่างนี้
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
ครับ
ต้องไปดูกัน
เดี๋ยวผมกับพี่ปราบเดี๋ยวขอทำเองครับ
เดี๋ยววันนี้ลองทำก็ให้เป็น
ได้เลยค่ะ
ครับ
นะอ่ะตามที่บอกมาเมื่อกี้หาเด้อที่ดอน
เดี๋ยว ผม
ตามนั้น
ปลาเขา
หาที่ดอนครับ
เอาน้องแป้งลงตรงนี้ให้เหมาะๆลูก
ที่ดอน
ที่ดอนที่ดอนที่
ที่ดอน
ลง
ตรงนี้
ดอน
ไปข้างล่างเลยลูกนะ
โอ
ที่ดอน้
ทำไมมันลงยากจังอ่ะ
ปักในน้ำที่ดอนในน้ำ
ฮะ
ไหน
เอานี่อย่างน้องแป้งนี่
เอ้า
ผู้ค่ะอันนี้เราได้หรือยังอ่ะ
ยังลูกเพราะว่าเราจะต้องให้รูเนี้ยให้อยู่เสมอดินอ้าวครูเอง
อ้าวทำยังไงครับ
<laughs> โอ้โห
เสร็จแล้ว
โอ้
แค่นี้
แค่นี้
โหแล้วก็ไม่บอกผม
ทีนี้เอาดินในออก
โอ้ย
เห็นไหมเห็นน้ำเข้าไหมลูก
น้ำเข้าน้ำเข้า
น้ำจะวิ่งเข้าตามรูที่เราเจาะเอาลองอีกที
ครูคะเหตุผลที่เราควักดินออกจากท่อแกล้งข้าวเนี่ยเพราะอะไรคะ
โอเค
เพื่อใช้
เมื่อครูบอก3เปียก3แห้งใช่ไหมตอนเปียกเราไม่ดู
ค่ะ
ครับ
เราดูตอนแห้ง
อ๋อจะเห็นตรงนี้แห้งเลย
พอน้ำนี่มันแห้งเนี่ยผิวดินถึงนี่ใช่ไหม
แต่น้ำในนี้จะมี
แต่น้ำในนี้ยังอยู่น้ำอยู่ที่ข้อที่1ที่2ที่3ยังไม่ต้องให้
อืม ค่ะ
พอหลึงไปข้อที่4ถึงพื้นปั๊บต้องให้น้ำแล้วเพราะรากมันกิน15 เซน
แล้วอย่างนี้การที่เราทำเปียกสลับแห้งอย่างเงี้ยค่ะครูมีผลต่อต้นข้าวเรายังไงบ้างคะ
มีสิเพื่อให้เกิดการแตกกอ ถ้าน้ำรัดอยู่ตลอดข้าวจะไม่แตกกอ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะปล่อยให้แห้งลง
ค่ะ
ก็จะแตกกอพอข้าวแตกกอปุ๊บเนี่ยก็จะมีผลในการใช้เม็ดพันธุ์ข้าว ถ้าคนที่เขาใช้น้ำ มากตลอดเนี่ยเขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาจะต้องใช้พันธุ์ข้าวถึง3ถัง2ถังครึ่ง
คุณครูครับปล่อยน้ำให้แห้งลงหรือว่าให้มันแห้งไปเองครับอันนี้ผมไม่มีความรู้จริง
มันมีสองส่วนก็คือว่าถ้าหน้าฝนปั๊บต้องปล่อยช่วย
คือ ต้องปล่อยช่วย
แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ย
อืม
ก็ให้มันแห้งไปเอง
ฝนไม่มีเติมก็จะแห้งไปอีกที่เราบอกก็ต้องเลยมาประมาณ5 เซนเนี่ยเป็นตัวการันตีว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรามามองไม่เห็นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
น้ำมันท่วมมาเฮ้ยมันมากไปไหมเราก็มาดูละ
เนี่ย
มาดูตรงนี้ในก็
พอดูตรงนี้เฮ้ยมันท่วมมาตั้ง10 เซนต้องระบายออกแล้ว
ท่วมเยอะ
ต้อง
อ
อืม
ปล่อยช่วยในหน้าฝน
ปล่อยช่วย
๋อ
ถูกต้อง
คือนี่เป็นตัวมาตรวัดว่างั้นเถอะ
ถูกต้องมาดวัดเลย
ใช่เป็นตัวช่วย
เป็นตัว
มาด
เลย
มาตรวัด
วัดเลยเดี๋ยวโยนข้าวก่อนลูกตรงนี้มันบาง เอาเต็มแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูอีแปลงโน้นดูที่ว่าถ้าน้ำแห้งนะแห้งที่2แห้งที่3จะเป็นยังไงไป
ครับอ่ะไปดู
ค่ะ
โอเคไป
ไปดูแปลงจะแห้ง
ไป
ครูครับมาถึงจุดนี้เป็นจุด
เอามา เปียก3
เปียก 3ครับเปียกที่ 3
อยู่ช่วงในเปียก3 โอเค
ค่ะ
นี่เจอแล้วนี่
เนี่ยไหม ง่ายไหม
อ๋อ
ครูบอกว่ารถจอดปั๊บลงมาตรวจได้เลย
ครับ
ไม่ต้องเดินทะลุเข้าไปตรวจในแปลง
อ๋อ
ครับ
เราดูเห็นไหมตีดูสิน้ำมากี่ข้อ
น้ำอยู่ข้อที่อะไร
นี่ลงไปรู้สึกจะลงไป2 2 3 2 รู
2 รู 2รูอยู่ที่รูที่3ใช่ไหม
รูที่3 ครับ
เติมน้ำไหมครับอย่างนี้
หมายความว่ามันน้ำต่ำกว่าผิวดิน10 เซน
ครับ
ค่ะ
แล้ว25เนี่ยฝังในดิน20 โผล่ขึ้นมา5 แต่นี่ฝังนี่แสดงว่าต่ำลงไปแค่10
ครับ ครับ
เซน
ครับ
ยังอยู่น้ำใช้อีก5 เซน
อืม
ยังไม่ต้องเติมน้ำแต่ทีนี้ตอนนี้หน้าฝนนะเ
ค่ะ
ครับ
พราะนั้นเราอาจจะไม่ต้องเติมฝนอาจจะเติมให้แต่ถ้าเกิดว่าฝนไม่เติมถ้ายุบไปอีก1ช่องต้องใส่น้ำ
อื ม
อ๋อนี่ไอ้นี่
แล้ว
อันนี้เปียก
เปียก 3
อันนี้เปียก
เปียก 3
3เราไปต่อเป็น
3เดี๋ยวจะเป็นแห้ง3
แห้ง3
อ่า
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายละ
ไป
อ้าวไป
ไปโอเค
เอามาฮะ
แห้ง 3
ไป แห้ง 3
มาเลย
ครับ และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ระยะแห้ง 3ทำไม
โอ้โห ดูดิยังเปียกอยู่เลยแห้งตรงไหน
คุณครูครับทำไมมันเปียกขนาดนั้นลงไปจมเลยนะครับ
จะทำให้แห้ง3
ค่ะ
ครับ
นี่อีก10 วันกูกำหนดเกี่ยวข้าวในช่วง10 วันเนี่ยเขาไม่ต้องการน้ำแล้ว นะเพราะเขาจะสุกแก่ทางด้านผลผลิต
ครับ
อืม
เราก็ต้องมาจัดการเปิดน้ำระบายออกให้หมดให้มันแห้งที่3เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ระบายน้ำออกเกิดพายุมาครับอะไรมาเขาล้มนี่เรียบร้อยเลย
ค่ะ
แจะน้ำถ้าเราไม่เปิดน้ำทิ้งไว้
ค่ะ
เป็นไงฮะ
แจะน้ำเป็นไงครับโทษทีครับ
รู้จักจมไหม
ครับผม
ค่ะ
มิดเลย
ฮะ
จมมิด
แจะนี่ปิ่มปิ่ม
อันนี้เอาน้ำออกให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำกันพร้อมทั้งเก็บวัสดุกลับไปใช้งวดหน้า
ให้แห้ง
คือครูคะอยากให้ครูช่วยบอกนิดนึงค่ะว่าชาวนายุคใหม่อย่างพวกเราเนี่ยค่ะควรให้ความสำคัญยังไงในการทำเปียกสลับแห้งคะ
หนึ่งประหยัดน้ำ
ค่ะ
สองเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ธาตุอาหารหรือปุ๋ย
ค่ะ
สามควบคุมการ เรียกว่าจัดการแปลงไม่ให้มีปัญหาต่อเนื่อง ต่อเนื่องยังไงอย่างที่ครูบอกว่าข้าวล้มเมื่อกี้
นี่
ใช่ไหมถ้าล้มแจะน้ำที่ถามเมื่อกี้เพราะนั้นถ้าเกิดมันล้มแจะน้ำหมายความว่ารถเก็บเกี่ยวเนี่ยจะเก็บเกี่ยวเสียหายไป 30%
โอ้ผมเข้าใจแล้ว
เพราะนั้นเราต้องระบายน้ำออกให้หมดถ้าข้าวตั้งอย่างนี้
ครับผม
เราจะเสียหายน้อย
ครับผม
พอตัดไปมันก็จะเข้าหน้าตัดแต่อย่างโง้นปั๊บมันต้องคุยขึ้น
อันนี้แหละที่คุณครูบอกว่าแจะน้ำ
เนี่ยแจะน้ำ
แล้วทำไมมันถึงแจะน้ำล้ม
มันงามดีจัด มันสมบูรณ์มากเพราะมันอาจเป็นที่ลุ่ม
ก็เลยต้องปล่อยน้ำ
ต้องปล่อยน้ำออกอีก10 วันจะเหลืองพรึบไม่มีสีเขียวเลย เพราะว่าพอน้ำแห้งเขาจะสุกบ่มใบหมด
ตะลุยแนวคิดมาเรียกว่าสุดๆเลย
สุดๆเลยได้ความรู้
เดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้ตอบทุกคำถามไขข้อข้องใจนะฮะในช่วงรอบรู้รอบด้าน
ลาบไรเบอรี่ทอดก็ยังมีหัวใจของเราคือข้าวไรเบอรี่
ข้าวไรเบอรี่เราเริ่มต้นจากปรุงก่อนเพื่อที่เราจะได้ชิมรสชาติได้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมู
ล
ลงไปคลุกเลย ข้าว ขยำพวกนี้ให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่ผัก
ประมาณ2 ช้อน
ตะไคร้
มะกรูด
ซอย
ใบมะกรูดซอยนะจ๊ะ
แต่คราวนี้เวลาทอดอ่ะเวลาเราจะมาปั้นเป็นก้อนได้เนี่ย เราต้องใส่แป้งเข้าไปช่วยมันนิดนึง อันนี้เราจะมาเริ่มปั้นกันฟังมันดิจ้ะหยิบมา พอดีคำ
พอดีคำนะลอง
แล้วก็ขยำขยำให้มันเป็นกลมๆอย่างนี้
พอดีคำเราใช่ไหม
คำเรานี่เลยใหญ่มากแล้วเดี๋ยวข้างในมันจะไม่สุกปั้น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 
นี่แล้ว
ปั้นเสร็จแล้วพอดีคำเหมือนลูกชิ้นเลยเห็นปะ เดี๋ยวเราก็จะทอดกันแล้วนะคะ และแล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับลาบไรซ์เบอร์รี่ทอดนะคะ
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ 0957680666
กลับเข้าสู่รายการชาวนายุคใหม่ในช่วงรอบรู้รอบด้าน
และช่วงนี้แหละครับคุณตี้ครับน้องแป้งครับผมมีปัญหาคาใจอยากจะถามเลยดีกว่าเวลาผมเดินเข้ามานี่ผมด้านหลังผมนี่โอ้โหระดับคุณครูสุกรรณ์นะครับคุณตี้ครับทำนามาหลายสิบปี
ครับ
แต่ด้านหลังนาแปลงนี้มีวัชพืชขนาดนี้เราจะจัดการกับมันยังไงดีครับทำยังไงครับ
ทำใจ
ขอบคุณมากครับทำใจ
จริงๆเหรอครับ
จริงๆครูช่วยทุกอย่างแล้วใช้ทั้งยากำจัดพืชวัชพืชเล็กวัชพืชใหญ่ใช้หมด มันขาดน้ำ น้ำไม่สามารถจะทำตามกำหนดเวลาได้เลย
ก็เลยต้องทำใจ
ต้องทำใจแล้วก็เดี๋ยวทำงานวิจัยเดี๋ยวเกี่ยวรอบหน้าแล้วเราก็ จะทำใหม่
เอาถ้าผมไม่มีความรู้เลยเป็นชาวนายุคใหม่ถ้าเกิดแบบนี้ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหาคือไถไปเลยไหมไถวัชพืชทิ้งไปเลย
ทำใจไม่ได้เพราะว่าแม่โพสพไง
เอาทำไมครับ
เอ้าแล้วทำไง
อ๋อ
คือชาวนาเนี่ยก็คือต้องเอายอมไปอีกเดือนเดียว
อีกเดือนเดียว
ครับ
อีกเดือนเดียวเดี๋ยวเราก็ทำใหม่
ครับ อ๋อ
ก็คือไม่ได้ผลผลิตเลยฮะอย่างนี้
ได้อาจจะเป็น40 50 ถัง60 ถังก็แล้วแต่มันไม่ได้เต็ม
อ๋ออาจจะได้น้อยหน่อยอ๋อ
ไม่ได้หลักเกวียนไม่ได้หลักเกวียนอย่างที่เราเคยผ่านไปดูมา
หมดหรือยังฮะ
หมดครับคำถามผมหายคาใจแล้ว
ผมนี่ขาดใจไม่แพ้พี่ปราบเลย
ครับ
ทำไมครับ
อย่างที่เราไปดูฮะช่วงก่อนจำได้ไหมฮะ
แห้งสาม
แห้งสามผมสังเกตเห็นข้าวล้ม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 สงสารครับ ก็เคยเห็นข้าวล้ม ผมฟิลนี่ผมรับไม่ได้เอาอีกแล้วเห็นข้าวล้มผมก็รู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจ แล้วเราจะทำยังไงครับจะปล่อยน้ำไปมันจะเด้งกลับมาไหมครับ
ไม่ เพราะว่าแต่ถ้าเรา มันไม่เด้ง มันเป็นไปไม่ได้
ถามในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ก็บอกไม่เด้ง
แต่มันเป็นอย่างนี้ก็คือถามเนี่ยอาจจะคิดว่า
ครับ มันเด้งได้
เฮ้ยครูบอกทำแห้งสามมันน่าจะเด้งได้มันไม่เด้งหรอกเพราะเขาสุกแล้วเขาแก่แล้วแก่
ครับผม ครับผม
อ๋อ
งอมแล้วแต่ทีนี้ถ้าเราไม่เอาน้ำออกต้นจะเน่า
ครับ
เน่าแล้วจะอ่อนเหลว รถเก็บเกี่ยวไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเราเอาน้ำออกปั๊บต้นเขายังแข็งปกติถึงแม้จะล้ม
ครับ
รถเก็บเกี่ยวสามารถจะเก็บเกี่ยวได้ปกติ
ครับ
เพราะนั้นต้องเอาน้ำออก
อ๋อ
แล้วโดยเฉพาะหน้านี้เป็นหน้าฝน
ครับ
เราไม่รู้ว่าจะตกเมื่อไหร่เพราะนั้นเปิดช่องไว้เลย
เปิดช่องให้น้ำออกไปเลย
เปิดช่องไว้เลยใช่
ที่ไม่ล้มก็จะได้แข็งแรงแห้งดินก็แห้ง
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
ที่ล้มแล้วก็จะได้ไม่เน่าไม่เสียหายเก็บเกี่ยว
ก็ไม่เสียหายใช่
ใช่
ได้ผลผลิตที่เยอะ
ถูกต้อง
ถ้าไม่เข้าใจเราดูที่ไหนได้ครับน้องแป้ง
นี่เลยค่ะส่งคำถามเข้ามาที่แฟนเพจรายการชาวนายุคใหม่เลยนะคะหรือถามเข้ามาตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะ
นี
ปิ้ง
่
วันนี้ครับ3เปียก3 แห้งทุกคนเข้าใจแล้วว่าควร
สามแห้ง
ค่ะ
จะทำยังไง
ครับ
ถ้าเราเริ่มต้นทำนาอย่างผมเนี่ยชาวนายุคใหม่ถ้าผมไม่รู้เลยว่าจะทำนายังไงผมเริ่มจาก3เปียก3แห้งได้เลย
ได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็นอกจาก3เปียก3แห้งแล้วนะครับสิ่งที่เราได้รับไปคือวันนี้ถ้าดูทั้งรายการนะ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าทุกอย่างในชีวิตเรา
ฮะ
ต้องทำทุกอย่างให้มันพอดี
ค่ะ
ครับผม
การปลูกข้าวต้องดูแลให้พอดีดูแลมากไปก็ได้ผลผลิตที่ไม่ดีนะ
ไม่ดี
ค่ะ
ดูแลน้อยไปก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี
ก็เหมือนการดูแลคนดูแลคนที่เรารัก
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราดูแลเขามากไปดูแลลูก
มารู้เลี้ยงลูก
ตามใจเกินไปมันก็ไม่ดี
ฮะ ก็อาจจะเหลวไหล
ขัดใจทุกอย่างเลยก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องอยู่ที่คำว่าพอดีพอดีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับรายการชาวนายุคใหม่ของเรานะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่าเป็นรายการที่
ก็ไม่ดี นี่ครับ คนกินข้าวต้องดู
คนปลูกข้าวต้องดู
คนขายข้าวต้องดู
และถ้าทุกคนนะครับไม่ดูผมไหว้แล้วครั
ไหวแล้วครับเอาละครับ
บดูแล้วก็ช่วยชาวนาไทยอุดหนุนข้าวไทยครับคุณตี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้เป็นไงครับคุณตี้ครับ
เรียกว่าสนุกสนานได้สาระความบันเทิงครบครันเลยทีเดียวนะแต่เวลาหมดเวลาแล้วนะฮะ
หมดแล้ว
กลับมาพบกับรายการชาวนายุคใหม่ได้ในครั้งหน้านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในเรื่องนาเนี่ยมันใช้น้ำมากที่สุด
ครับ
เราจะประหยัดกันยังไงให้มันเหมาะสมถ้าเราสามารถใช้ได้ในระดับที่พอดีเนี่ยมันก็จะประหยัดเรื่องเงินเรานั้นเพราะฉะนั้นมันก็ถึงจะมีในเรื่องของแกล้งข้าว 1ประหยัดน้ำ
ค่ะ
2เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ธาตุอาหารหรือปุ๋ย
ค่ะ
3ควบคุมการ เรียกว่าจัดการแปลงไม่ให้มีปัญหาต่อเนื่อง